หลอนกลางงานกฐิน พัดลมไม่ได้เปิดดันส่ายเอง สายบุญเชื่อว่าเฮี้ยน แต่แห่ถามเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ไปทำบุญกฐินนะคะ แต่เจอเรื่องแปลกๆนะคะ พัดลมไม่ได้เปิดแต่ส่ายเองนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ชื่อวัดหนองไฮนะคะ สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาสายบุญนะคะ คนที่ไปร่วมบุญกฐินนะคะ ร่วมงานกฐินนะคะ พัดลมไม่ได้เปิดแต่ส่ายเองนะคะทำเอา คนฮือฮาเลยนะคะ แต่ก็ยังอุตส่าห์ถามเลขเด็ดนะคะ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ โพสต์คลิปวิดีโอเป็นภาพนะคะ พัดลมติดผนังส่ายไปมาเองโดยไม่ได้เปิดนะคะ พร้อมระบุข้อความว่า ร่วมงานกฐินนั่งมองตั้งนานพัดลมไม่หมุนแต่ส่ายไปมาได้ พี่ตกใจนะนั่น นี่เลยนะคะ โพสต์แบบนี้ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็มีเพื่อนๆใน เฟซบุ๊ก เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่เสามีตัวเลขไหมคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆมากมายนะคะ โดยเจ้าของ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวนะคะ บอกว่าไปทำบุญกับครอบครัวกำลังเตรียมทอดผ้าป่าผ้าไตรกฐินอยู่ที่ศาลาการเปรียญวัดหนองไฮ ตำบลสักกรดนะคะ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ได้เหลือไปเห็นพัดลมที่ติดอยู่ที่เสานะคะ ส่ายไปส่ายมาอย่างช้าๆ ทั้งที่ไม่ได้เปิดพัดลมนะคะ เธอก็แปลกใจนะคะ จึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปวิดีโอไว้แล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก นะคะ ซึ่ง โดยส่วนตัวเธอบอกว่าคิดว่าน่าจะเป็นระบบไฟฟ้ามากกว่า จนกระทั่งมี น้องๆใน เฟซบุ๊ก เข้ามาทักน่าจะเป็นลูกสาวของเจ้าของ ของชื่อที่ เขียนไว้ที่เสานะคะ ที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ มาร่วมงานทอดกฐินด้วยแน่ๆเลย ก็เพราะเป็นคนชอบสนุกขี้แกล้งนะคะ จนทำให้เธอรู้สึกตกใจ และก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันทีเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเธอตั้งสติได้นะคะ ก็ร่วมพิธีถวายพระไตรจนแล้วเสร็จแล้วก็ร่วม กันนับยอดกฐินเพื่อนำไปสมทบทุนสร้างเมรุนะคะ ที่มีสภาพเก่าทรุดโทรมเนื่องจากใช้งานมานานหลายปีนะคะ โดยยอดกฐินปีนี้ที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยม นับได้นะคะ มีตัวเลขทำบุญทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่น สองร้อยสามสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ซึ่งยอดกฐินตัวเลขดังกล่าวนะคะ บรรดาคอหวยนี่เอาไปลุ้นแน่นอนนะคะ สี่เก้าศูนย์ สองสามหกจุดสองห้า นะคะ ยอดกฐิน ที่วัดแห่งนี้นะคะ ที่พัดลมอยู่เฉยๆไม่ได้เปิดแล้วก็ ติดขึ้นมาเองนะคะ ก็ ดูแล้วก็ พิจารณานะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ